สวัสดีครับเที่ยวไหนดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ราชบุรีครับเรายังไม่ได้จะไปไหนเลยครับตั้งแต่เรางานกาชาดงานหลวงตาหลักเมืองแล้วก็มาต่อที่งานสงกรานต์ของจังหวัดราชบุรีครับวันนี้เราอยู่กันจังหวัดราชบุรีครับเราจะไปดูบรรยากาศข้างในกันในอุโมงค์น้ำของจังหวัดราชบุรีว่ามันจะสนุกและมันจะสดชื่นแค่ไหนไปดูกัน ตอนนี้เดินเข้ามาอยู่ในงานแล้วครับ วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้คนเยอะมากๆครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมมาช่วงบ่ายคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับพอมาช่วงเย็นแล้วคนเริ่มเยอะขึ้นมากเลยครับ ซึ่งก็จังหวัดราชบุรีนะครับได้มีการทำอุโมงค์น้ำ เป็นฝอยนะครับ ให้กับประชาชนได้เล่นกันครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่หน้าเวทีว่าหน้าเวทีนะครับของเรา มี งานมีการแสดงของใครนะครับเพราะวันนี้ผมรู้ว่าจะมีอยู่ประมาณ 2 ถึง 3 ศิลปินที่มาที่จังหวัดราชบุรีครับเราก็เลยมาดูกันครับ ตอนนี้ก็เลยเริ่มเปียกกันแล้วครับ น่าจะไม่พ้นโอเคป่ะดูกัน คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเล่นสงกรานต์กันเนี่ย เขาจะต้องเลอะแป้ง แต่เราสองคนที่ไม่เลอะแป้ง
เราเดินเข้ามาเรากำลังจะเดินออกโดยที่เรา
เขาคงจะมองเราที่อายุหรือเปล่าเขาไม่กล้าป้ายเราหรือเปล่าหรือว่ายังไง คือตอนนี้เราเดินผ่านคนที่แบบ <laughs> คนที่ถือแป้งเยอะมากอะแต่ไม่โดนแต่เราไม่โดนแป้งกัน คือ
อีกนิดเดียวจะถึงทางออกแล้วเราจะถึงเส้นชัยแล้วเร็ว
ดูสิว่าเนี่ยเราจะโดนแป้งไหม
เราจะออกไปโดยที่เราเข้ามาแล้วเราจะออกไปโดยที่
หรือว่าเราเป็นเพราะ อายุเราหรือเปล่ามันทำให้เราไม่ปะแป้งเราหรือว่า เกิดจาก เราแบบหน้าตาแบบ ไม่แปะกูดีกว่า กูกลัวอะไรอย่างเงี้ยกูไม่อยากแปะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า คือเนี่ย พูดจริงๆนะ เดินผ่านเยอะมากเดินผ่านคนถือแป้งเยอะมากแต่ว่า เราไม่โดน
เราทำได้แค่เหลือบตามามอง
คือเมื่อกี้นะผมเห็นแบบคนกำลังจะเอื้อมมือมาแปะแล้วแบบแต่เขามาเห็นหน้าปุ๊บเอามือลงเลยอ่ะ
จากไป
คือแบบไม่รู้เพราะอะไร ไม่รอด จะก้าวขาออกจากประตู สรุปว่าเราทำภารกิจไม่สำเร็จที่เราจะเดินออกก้าวเข้าประตูแล้วเดินออกมาโดยที่ไม่เลอะแป้ง เราฟาวครับ ผมรอด ผมรอด
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions.
สรุปว่านะครับเราก็เดินไกลเดินกลับ โดนเด็กนะครับ โดนเด็กแย่ง ก็
9ถึงทางออก
ภารกิจเรานะครับเดินเข้าแล้วเดินออกสุดท้ายเราโดนแป้งครับ เราไม่พ้นนะครับอีก19จะเดินถึงอยู่แล้ว แหม่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูคอนเสิร์ตกันข้างในว่าคอนเสิร์ตมีอะไรแต่เมื่อกี้ที่ดูยังแวบๆแป๊บหนึ่งก็ เห็น มีดีเจ ว่าเปิดเพลงตืดๆอยู่เปิดว่ามันไม่ใช่แนวเราครับ แนวเรามันออกทำนองประมาณว่า สามช่าลูกทุ่ง เลเก้โจ๊ะโจ๊ะอะไรประมาณเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตกันไป หากเพื่อนชอบเที่ยวไหนดีงานสงกรานต์ราชบุรี 2562 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ และติดตามครั้งหน้าครับว่าเที่ยวไหนดีเราไปท่องเที่ยวกันที่ไหนครับ วันนี้เที่ยวไหนดี ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันข้างหน้าครับ เที่ยวไหนดีไดอารี่การท่องเที่ยวที่ไหนดีเราไปเที่ยวกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
มาคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญ